สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งกับตูนวรัตน์และข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับที่นี่ Enjoy ที วี ที่เดิมนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องของ ห้า โครงการยักษ์กรมชลประทานนะฮะที่จะเร่งแผนจัดการแม่น้ำเจ้าพระยามาฝากกันนะครับ เห็นบอกว่าจะให้เสร็จทันเดือนกันยายนนะฮะเพื่อให้ทันฤดูน้ำหลากไม่รู้ป่านนี้เสร็จหรือยังนะครับ คือโครงการทั้งหมดเนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบเก้า โครงการนะงบประมาณก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านบาททีเดียวนะครับ แต่โครงการหลักๆที่จะนำเสนอวันนี้มีอยู่ ห้า โครงการด้วยกัน โครงการที่หนึ่งนะครับ Flood Wall ใต้คลองรังสิตจากประตูระบายน้ำจุฬาภรณ์ไปคลองหนึ่ง ผลงานร้อยละ ห้าสิบห้า แล้วครับ ปัจจุบันระหว่างรื้อถอนนะฮะบ้านเรือนที่ลุกล้ำแล้วก็ดำเนินการก่อสร้างไปพร้อมๆกันครับ สอง เป็นโครงการกำแพงกั้นน้ำแบบตีนเป็ดช่วงที่หนึ่ง ผลงานก็ร้อยละ ห้าสิบห้า แล้วอยู่ระหว่างการรื้อถอนนะครับแล้วก็ดำเนินงานก่อสร้างไปพร้อมๆกันเช่นกันครับสาม โครงการประตูระบายน้ำสถานีสูบน้ำกึ่งถาวรปากคลองรังสิตประยูรศักดิ์นะครับผลงานไปร้อยละเจ็ดสิบเก้าแล้วครับปัจจุบันอยู่ระหว่างขอขยายอายุสัญญาเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากปริมาณงานเพิ่มมากกว่าแบบที่ร่างไว้ สาม โครงการนี้เสร็จก่อนฤดูน้ำหลากปีนี้แน่นอนครับ สี่ โครงการงานปรับปรุงคันคลองเชียงรากน้อยทิศใต้นะฮะช่วงที่หนึ่งนะครับกิโลเมตรที่ศูนย์หกศูนย์ถึงกิโลเมตรที่สองสามห้าศูนย์ผลงานเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กำลังจะเป็นการปรับปรุงช่วงที่สองซึ่งตอนนี้เนี่ยจัดการไปแล้วร้อยละแปดสิบเอ็ดมีปัญหาเล็กน้อยเรื่องที่ดินนะฮะซึ่งผู้รับจ้างก็ดำเนินการก่อสร้างในส่วนพื้นที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ วลัยอลงกรณ์นะครับก็มีการเจรจาแก้ไขปัญหาละอยู่ระหว่างขอขยายสัญญาเพิ่มเติมและสุดท้ายโครงการที่ห้าครับโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำบริเวณประตูระบายน้ำบางโฉมศรีผ่านไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีปัญหาเรื่องการก่อสร้างบ้างเพราะว่าดินรากฐานเนี่ยเป็นชั้นทรายแน่นเลยไม่สามารถกดลงไปได้ด้วยวิธีธรรมดานะครับแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องการบริหารงานส่งน้ำและงานระบายน้ำในพื้นที่นะครับให้สอดคล้องกับแผนงานก่อสร้างและให้สอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องเกษตรกรยังไงก็แล้วแต่จะพยายามเร่งให้เสร็จในปี ห้าหก นี้เลยครับโดยเฉลี่ยแล้วนะฮะโครงการอื่นๆของกรมชลประทานที่ผมบอกมาทั้งหมดพันกว่าล้านหนึ่งร้อยสิบเก้าโครงการเนี่ยตอนนี้ก้าวหน้าไปแล้วร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความคืบหน้ายังไงเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบในรายการของเราต่อไปครับวันนี้หมดเวลาแล้วกับข่าวเกษตรต้นชั่วโมงพบกันใหม่ได้ในครั้งหน้าสวัสดีครับ